แต่เมื่อวานนี้ความสนุกสนานตื่นเต้นในบ้านงูจงอางคงสร้างความประทับใจกับลูกทัวร์ชาวญี่ปุ่นได้เป็นอย่างดีครับ
เดี๋ยวจะพาไปกินข้าวบ้านเดินบมอีกเที่ยนึงเด้อ
แต่ประทับใจได้เดียวเดียวคุณยายก็พาไปทานข้าวกลางวันแต่มื้อนี้ไม่ธรรมดาครับเขาต้องทำอาหารกินกันเองแหมนี่มันทัวร์อะไรกันครับเนี่ยแต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่า อาหารที่ลูกทัวร์ชาวญี่ปุ่นต้องทำกินกันเองนั้นจะออกมาหน้าตาเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ แหมหน้าตานี้ออกมาสวยงามน่ารับประทานจริงๆครับมีทั้งต้มยำไก่บ้านคอหมูย่างลาบเลือดเรียกได้ว่าอาหารพื้นบ้านจริงๆครับ
กินกันเลย ทุกคนทุกคนกินกันเลย
แหมมีการชนแก้วกันด้วยครับ และที่ขาดไม่ได้สำหรับอาหารอีสานก็คือส้มตำครับ
นี่เอานี่เอาเลย
แหมกินกันอร่อยอร่อยทีเดียวครับแต่ดูสีหน้าลูกทัวร์นี่ท่าทางจะเผ็ดน่าดู โอ้โหบักเขานี่เป็นอะไรไปอีกแล้วครับ ถึงกับเงียบเลยครับท่าทางจะเผ็ดมาก โอ้โห ท่าทางจะเผ็ดสุดขีดครับถึงกับวิ่งไปไหนครับนั่น แม่วิ่งไปปีนต้นมะพร้าวครับแล้วมันจะช่วยแกหายเผ็ดไหมครับเนี่ย เอาเอาใจเย็นๆครับบักเขา ระวังครับ โอ้โหบักแว่นนี่งงเลยทีเดียว เป็นยังไงล่ะครับ แหมชื่นใจเลยครับเนี่ยโอ้โหน้ำมะพร้าวบ้านคุณยายช่วยทำให้บักเขาหายเผ็ดเลยทีเดียว หลังจากที่รับประทานอาหารกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาร่วมถ่ายภาพเป็นที่ระลึกครับว่าครั้งหนึ่งเคยมาที่บ้านทรงไทยหลังงามของคุณยายบุญเลียบ ก่อนกลับก็เจอกับคุณยายเชื่อมครับพี่สาวแท้ๆของคุณยายบุญเลียบ ตอนนี้แกแขนหักเข้าเฝือกอยู่ก็เลยขอเขียนอวยพรสักหน่อย
ฮะ
แล้วก็ถ่ายรูปคู่เป็นที่ระลึกครับ ดูท่าทางตอนสาวๆนี่ทั้งคู่คงสวยไม่เบาเลยนะครับเนี่ย แล้วก็ได้เวลาออกจากบ้านดอนบ่มกลับกรุงเทพกันแล้วล่ะครับ
กู้อีจู ขอขอบใจหลายๆที่ท่านมาซอยงานของกู้อีจู กู้อีจูก็กำลังสิเสร็จเรียบร้อยแล้วเที่ยวโกกับเจ้าโกโกบ่มีอิหยังให้มีแต่ความตอบแทนและน้ำใจ ให้หา ถ้าท่านเดินทางให้ขอให้ท่านกลับบ้านขอให้ท่านเดินทางโดยปลอดภัย เดี๋ยวมื้อหน้าโอกาสหน้าก็จะไปเที่ยวอาจ อาจไปไปเที่ยวญี่ปุ่น
แม่แกเล่นพูดภาษาไทยอย่างนี้แล้วจะเข้าใจไหมครับเนี่ยคุณยาย
คนเด้อ ซาโยนาระ เออซาโยนาระ
และแล้วโปรแกรมทัวร์เที่ยวขอนแก่นสองวันหนึ่งคืนของคุณยายบุญเลียบและหลานวินิเชียก็จบลงอย่างสวยงามครับพร้อมกับรอยยิ้มและเสียงหัวเราะแห่งความสุขของลูกทัวร์ชาวญี่ปุ่น ซึ่งหลงเหลือไว้เพียงความทรงจำดีๆที่มีให้แก่กันระหว่างคนต่างวัยต่างเชื้อชาติและภาษา แต่ด้วยภาษาใจอันประเสริฐและน้ำใจที่ยิ่งใหญ่ที่มีให้แก่กัน ระหว่างคุณยายบุญเลียบกับหลานวินิเชียและลูกทัวร์ชาวญี่ปุ่น ทำให้สื่อสารเข้าใจกันอย่างไม่น่าเชื่อครับ ถือเป็นภาพที่น่าประทับใจและผมเชื่อว่ายังคงตราตรึงอยู่ในใจของทุกคนครับ
目を閉じて何も見えず、悲しくて目を開ければ、荒野に向かう道より他に見えるものはなし。
ああ、砕け散る定めの星たちよ、せめてひそやかにこの身を照らせよ。我は行く青白き頬のままで、我は行く、さらばすばるよ。息をすれば胸の中木枯らしは泣き続ける。されど我が胸は熱く、夢を追い続けるなり。ああ、さんざめく名もなき星たちよ、せめて鮮やかにその身を追われよ。我も行く心の命ずるままに、我も行く、さらばすばるよ。ああ、いつの日か誰かがこの道を、ああ、いつの日か誰かがこの道を、我は行く青白き頬のままで。
我は行くさらばすばるよ。我は行くさらばすばるよ。
กลับเข้าสู่หลานปู่กู้อีจู้นะฮะเวทีในขณะนี้นี่แม่รอครับรอผลว่าสองสาวนะฮะยายกับหลานนั้นกับลูกทัวร์เนี่ยภารกิจน่าจะเสร็จสิ้นแล้วผลจะเป็นอย่างไรนะครับแวบๆมาแล้วนะครับอุ้ยเหมือนจะมีรอยยิ้มเอาละครับมาถึงห้องส่งแล้วนะครับมาแล้ว โอ้ ให้
ค่ะ
โอ้สวัสดีค่ะต้องอย่างนี้นะนี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาริกาโตโกไซมัส สบายดีไหมจ้า
สบายดีค่ะ
คุณเคียวเกาะ
ค่ะ
แต่ข้าเลยนะกับคุณโยเกาะเป็นยังไงครับภารกิจเหนื่อยไหมลูก
ก็สนุกดีค่ะ
สนุกนะสนุกนะ
ค่ะ
คนญี่ปุ่นน่ารักไหมคุณยาย
คนญี่ปุ่นก็น่ารักดีกันทุกคนค่ะ
ดีนะแล้วคุณยายน่ารักไหมคะ
ค่ะ
พาไปทำไมเนี่ยที่บ้านพาไปทำไมเนี่ยมันยังไง
คือชอบบ้านก็เลยอยากไปบ้าน
อ๋อ
อยากพาเขาไปเที่ยวที่บ้านด้วย
โอ้ดีนะพาตัวขอนแก่นพาบ้านตัวเอง
ค่ะ
อืม อย่าเลยนะอยากจะมีผู้นำทัวร์ดีๆอย่างนี้นะมาได้เลยนะคุณโยโกะดีไหมลูก
ดีค่ะ สนุก
ดีนะสนุกนะ
ค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะอืมกลับไปแล้ว ผลก็ให้มาแล้วเรียบร้อยผ่านไหมเนี่ยลูก ไม่รู้นะ
ไม่ ไม่ชัวร์
เพราะว่าเจ็ดภารกิจนี่นะฮะอันนี้เป็นภารกิจพิเศษถ้าหากว่าสำเร็จเจ็ดภารกิจนี้ไปลอนดอนไปอังกฤษไปบ้านคุณพ่อ
ค่ะ
หนูเคยไปแล้วใช่ไหมลูก
ยังค่ะ
อุ้ยยังไม่เคยไปด้วยเหรอ อ้าว อ้าวลูกก็ไม่เคยไปบ้านคุณพ่อด้วยที่ที่ลอนดอนที่อังกฤษยังไม่เคยไปเลยก็ยังไม่รู้อังกฤษนี่หน้าตาเป็นยังไงสิลูก
ไม่เคยไป ก็เคยเห็นในรูปภาพอยู่
โอ้โหแต่คุณยายนี่จะรู้จักดีเลยลอนดอน ห้างแฮร์รอดไปเดินบ่อยไหมคะ
ไม่เคยไปสัก
โอ้โหไม่เคยไปต้องไปให้ได้นะพาไปด้วยเอาละมาดูผลก่อนนะฮะเจ็ดภารกิจพิเศษนี้ภารกิจแรกนำทัวร์ชาวญี่ปุ่นต้องดูผลก่อนนะฮะเขาให้ผลมาแล้วเรียบร้อยถ้าผ่านก็เล่นต่อไปไม่ผ่านก็
ค่ะ
เราก็ไปแค่ฮ่องกงพอก็ไม่เป็นไรนะลูกนะ
ค่ะ
ค่ะ
อ้าวผลมาแล้วครับเรียบร้อยแต่เนื้อหาของผลนั้นยังไม่ทราบ เอาละผลมาแล้วเรียบร้อย ดูว่าผ่านไม่ผ่านทั้งหมดนี่รวมออกมาแล้วนะเจ็ดท่านอยู่ในนี้หมดแล้ว
ค่ะ
เป็นคำเดียวเลยผ่านกับไม่ผ่านอ่ะลุ้นกันครับมาลุ้นกันเลยคุณยายหนึ่ง เฮ้ยอ้าว
อ่านไม่ออกเลยภาษาญี่ปุ่นนานก็บ่ออกกันอยู่
อ้าว อ้าว เราจะรู้ได้ไหมว่าผ่านไม่ผ่านอ๋อนี่ไง N นี่ N นี่ N N O ผ่านหรือเปล่าคุณยาย
ผ่านค่ะ
ไม่ผ่านค่ะ
อ้าว N O แล้วก็นี่ไงเดิน ออกมา ดูดีๆยังไม่ครบนี่เอาหนึ่งสอง
เอาละครับ ภารกิจที่สุดแสนจะยาวนานกว่า สองวันหนึ่งคืนของคุณยายบุญเลียบและหลานวินิเชีย จะสูญเปล่าหรือไม่ ลูกทัวร์ชาวญี่ปุ่นจะประทับใจกับทัวร์ครั้งนี้หรือเปล่า มาลุ้นกันเลยครับ
โอ้โห ลุ้นกันอย่างเต็มที่เลยโอ้โห อ่านว่าอะไรคุณยายคุณยายอยู่ภาษาภาษาญี่ปุ่นมาแล้วนี่
ผ่าน เห็นไหมผ่านเลยนี่อ่านหนังสือไทยผ่าน
ผ่าน อุ้ ย
เนี่ย
ผ่าน อุ้ย โล่งอกนะฮะเอานะฮะภารกิจพิเศษภารกิจแรกนะฮะผ่าน มามี่โป๊โกะถึงเวลาอีกแล้วนะครับมาเลยมาทางด้านนี้ลูกโอ้โห สุดท้ายท้ายสุดเนี่ยมีรางวัลอื่นๆก่อนนะครับจะดูของใครก่อนดีมาเลยครับลูกมาดูของหลานกันคอลเลคชันบาร์บี้ที่มีทั้งหมดเลยล่าสุดจากในห้างนี่ขนมาหมดเลยอันนี้เอามาหมดเลยเจ้าหญิงบาร์บี้ที่มีอยู่ในประเทศไทยมาหมดเลยนะแมรี่โพซ่า แมรี่
โทสะ
เออสวยไหมลูก เอาละคุณยายดูของเราดีกว่านะ
ค่ะ ใช่
นี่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 ก้อนหินวิเศษ นี่หินนี่นะฮะ ขาวๆไปอมเล่น นะฮะกี่เม็ดกี่เม็ดเลือกไปเลยลูกอันนี้ประดับเอาไว้โชว์เอาหินไปนะลูกคุณยายเอาไหม นี่นะครับพรีมาไดมอนด์ by พรีมาโกนะครับสร้อยพร้อมทั้งจี้เพชรมีแหวนเพชรด้วยคุณยายมาดูนะอยู่ที่นิ้วหนึ่ง
โอ้โห สวยมากค่ะ
หนึ่งหนึ่งนะอยู่ที่คอหนึ่งนะฮะเพชรนี่เป็นเพชรเกรด เอ น้ำดีเยี่ยมเพชรนี่มากถึงหกสิบห้าเม็ดหนักถึงหนึ่งกะรัตโอ้โหพรีมาโกอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดบอกว่าระดับคุณยายนี่แม่หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสสวยๆนี่ต้องระดับพรีมาโกถ้ารับไป อ่ะสวยไหมลูกสวยไหมลูก สวยนะเลือกอะไรดีอ่ะ มาดูมาดูบาร์บี้ใช่ไหมมาดูนี่ข้างหน้านี่ตั้งกี่ตัวตั้งกี่ตัวเนี่ยมาดูดิเราจะแต่งชุดอะไรต่างๆนี่ได้หมดเลยมันเยอะมากเลยอ่ะคุณยาย จี้เพชรสร้อยสวยไหมฮะสวยกับตุ๊กตาหรือตุ๊กตาสวยกว่า
สวยค่ะ อันนี้สวยกว่า
เอ๊ะคุณยายช่วงหลังๆนี่ท่าทางจะไม่ค่อยแบ่งหลัง คุณยายเอาบาร์บี้ไหม
ไม่ค่ะ
โอ้โหแล้วหลานก็จะเสียใจสิคุณยาย อ่ะอ่ะเราปรึกษากันคุณยายปรึกษา นี่คือการคุยกันระหว่างโยโกะและเคียวโกะ
โยโกะ ให้เชียวกุบอของเชียวกุมันหัวลูกกุเนาะ สกาเยอะแยะอันนี้เอาให้ยายเนาะค่ะเนาะ
หนูให้คุณยายค่ะ
อ๋อให้คุณยายนะครับ
โอ้โห หลานเวเนเชียนี่ใจดีจริงๆครับ แต่ภารกิจต่อไปจะเจอเจอกับอะไรช่วงหน้าครับ
ไอภารกิจที่สองนะลูกมันจะยากขึ้นใช่ไหมลูก เจ็ดชุดแรกนี่ก็ยากแล้วพอชุดใหม่นี่ออนแรกยากเลยนะพาทัวร์ญี่ปุ่นใครก็ไม่รู้จักคราวนี้ก็ต้องยากเข้าไปอีกด้วย นะคุณยาย
ค่ะ
สู้นะ
ค่ะ
สู้นะสู้เพื่อยาย
สู้ สู้
<laughs> สู้จริงๆเลยอ่ะมาดูว่าภารกิจนี้จะเป็นอะไรนะครับ โอ้ เกี่ยวกับเรื่องความเป็นไทยๆคุณยายชอบอะไรยังไงบ้างไหมครับ โอ้โหต้องแสดงอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องราวความเป็นไทยครับ อ่ะเขาระบุมาเลยครับ เคยเล่นลิเกไหมครับ ให้ไปเล่นลิเกครับ เฮ้ย ทั้งคู่นี้ไปเล่นลิเกยังไม่เคยเล่นเลยเหรอหนูรู้จักลิเกไหมลูก หนูรู้จักลิเกไหม จะให้ยายไปเล่นลิเก แบบนี้แหละคุณยายอาจจะให้ปรบมือเลยครับ คุณยายคุณยายเคยเล่นลิเกไหม
เคยไปดูแต่ว่าไม่เคยเล่น
เคยดูไปดู ไม่เคยเล่นเลยนะฮะแล้วให้เล่นลิเกหนึ่งเรื่องครับ ซ้อมให้ดี เล่นนั้นจะเล่นจริงกับคณะนี้ครับ ชัยยามิตรชัย ตัวจริงเสียงจริงชัยยามิตรชัยตัวจริงเสียงจริง เวทีจริงกับชัยยามิตรชัยเขาเล่นจริงๆกับเขาเลยให้ชัยยามาเล่นเป็นหนึ่งตัวได้ นะฮะเดี๋ยวคุณยายกำหนดว่าใครจะเล่นเป็นตัวไหนแล้วชัยยาจะเล่นจริงๆแสดงจริงๆคนดูจริงๆเป็นแสนเลย เล่นเสร็จแล้วให้คนดูดูทั้งหมดเนี่ยให้คะแนนว่าผ่านหรือไม่ผ่านเพราะฉะนั้นต้องแสดงจริงฝึกจริงๆเล่นจริงๆเล่นกับคณะของคุณชัยยาวิชัยเรื่องที่กำหนดให้เล่นนะฮะเรื่อง พระอภัยมณีครับ
โอ้โห ผมว่าภารกิจนี้น่าจะสนุกแล้วล่ะครับ เพราะว่าทั้งคู่ต้องไปเล่นลิเกกับพระเอกลิเกเงินล้านอย่างคุณชัยยามิตรชัย แต่ตอนนี้ผมมีน้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆมาให้ชมกันก่อนครับ
ดิฉัน นั่งเรียก ผีเสื้อสมุทร
รับค่ะ รับครับ
โอ้แม่ตายสุขสวา
ขอให้พี่จงอยู่กับน้อง รักน้องตลอดไป